หม้อไฟไฟฟ้าอเนกประสงค์ ต้มจี่ผัดทอดอร่อยหม้อเดียวจบ ควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ 5 ระดับ อิ่มอร่อยอย่างไร้กังวล ฝากระจกนิรภัยแบบมองเห็นได้ ดีไซน์ป้องกันการโดนลวก หม้อไฟเป็ดแมนดาริน อเนกประสงค์ ชาบูเนื้อย่างหมูตุ๋นอาหาร หม้อเดียวอเนกประสงค์ ความจุขนาดใหญ่สำหรับ 3-5 คนใช้ ร้อนเร็ว ก้นหม้อหนาขึ้น ไม่ติดหม้อ นัดกับเพื่อน ครอบครัว กินหม้อไฟที่บ้าน